สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูพุทธานะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อเรื่องนะครับ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคุณไปดูก่อนว่าการคูณทศนิยมกับจำนวนนับ เกิดจากมันเป็นลักษณะยังไงนะครับเด็กๆมาดูนะครับ เราพิจารณาที่ อันดับแรกนะครับพิจารณาหาผลคูณของสี่คูณสองอ่าสี่คูณศูนย์จุดสอง อ่าเด็กๆอย่าลืมว่า ศูนย์จุดสอง ตัวนี้นะครับ อ่ามันก็คืออะไรครับหนึ่งส่วนสิบนะครับหรือเท่ากับ เท่ากับอะไรครับอ่าสองส่วนสิบ อ่าเด็กๆอย่าลืมนะครับอ่าเราหัวใจของเราคือเราต้องดูว่าหนึ่งส่วนสิบคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งถ้าสองส่วนสิบนั่นก็คือทศนิยม ศูนย์จุดสองอ่า การพิจารณานะครับ อ่าเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากการนำสี่คูณสองอ่าสี่คูณศูนย์จุดสองเนี่ย เกิดจาก ศูนย์จุดสอง บวกกันอยู่สี่ครั้ง อ่าบวกกันสี่ครั้ง มันก็เลยได้ ศูนย์จุดแปด นะครับอ่า อันนี้คืออ่าคุณครูทำให้ดูนะครับอ่ะเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับการคูณทศนิยมกับจำนวนนับเป็นยังไง อ่าตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลคูณ สองจุดหกสาม คูณ สิบสอง อ่าเราจะคูณยังไง อ่าวิธีง่ายที่สุด คุณครูสอนไปแล้วหนึ่งส่วนสิบ หนึ่งส่วนร้อย หนึ่งส่วนพันเราจะนำกลับมาใช้นะครับอ่าอันดับแรกเขียนวิธีทำครับ โทษทีต้องเปลี่ยนเป็นสี อ่าเป็นสีดำก่อนอ่าอันดับแรกเขียนวิธีทำ ตามด้วยขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะครับ อ่าเสร็จ ลอกโจทย์ลงมาครับ สองจุดหกสาม คูณ สิบสอง เท่ากับเด็กๆมาดูครับมาดู สอง จุด อ่า สองจุดหกสาม ตัวนี้นะครับ มันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแสดงว่า เราจะต้องไปพิจารณาที่หนึ่งส่วนร้อยครูจะทำให้ สองจุดหกสาม เป็นจำนวนเต็มนะครับก็คือทำให้ได้สองร้อยหกสิบสามคุณครูจะต้องทำยังไงอ่าคุณครูก็จะทำ สองร้อยหกสิบสาม ส่วนหนึ่งร้อย อ่าเห็นไหมครับ เราแปลงจาก สองจุดหกสาม ให้เป็นจำนวนเต็มเสร็จแล้วคูณกับอะไรครับคูณกับสิบสอง อ่าแบบนี้เราจะง่าย แบบนี้เราจะง่าย หลังจากนั้นทำไงครับอ่าเท่ากับลงมาทำเส้นยาวเลยครับ สองร้อยหกสิบสาม คูณสิบสองส่วนหนึ่งร้อย เสร็จแล้ว เด็กๆทำไงเด็กๆก็เอาสองร้อยหกสิบสาม คูณสิบสอง สองร้อยหกสิบสามคูณสิบสองได้เท่าไหร่ อ่าเราก็ไปตั้งคูณปกตินี่แหละครับ สอง หก สามอ่าคุณครูขอทดตรงนี้ คูณสิบสองอ่าเด็กๆก็คูณครับ อ่าหลักหน่วยคูณหลักหน่วยสองคูณสามได้หก สองคูณหกได้ สองคูณหกได้ สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สองคูณสองได้สี่บวกกับตัวทดเป็นห้านะครับต่อไปก็หนึ่งครับหลักสิบ หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณหกได้หก หนึ่งคูณสองได้สอง อ่าเสร็จแล้วก็นำมาบวกกันครับ หกอ่าไม่มีดึงลงมาครับ สามบวกสองอ่าก็ได้ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองก็เป็นสามเห็นไหมครับ อ่าเราคูณกันเสร็จได้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่าเด็กๆก็นำมาเขียนครับ สามพัน หนึ่งร้อย ห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อย อ่า อย่าลืมว่า สามพัน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ส่วนหนึ่งร้อยเป็นทศนิยมสองตำแหน่งอ่าเราก็นำมาเขียนครับเวลาเราตอบเราจะตอบอยู่ในรูปทศนิยมอ่าเรามันเป็นหนึ่งส่วนร้อยวิธีนับก็นับครับศูนย์กี่ตัวครับ ศูนย์สองตัวอ่าคุณครูขอเขียนก่อน อ่าสามหนึ่งห้าก่อนนะครับ สามหนึ่ง ห้าหกอ่า วิธีนับอ่าเด็กๆนับยังไงนับศูนย์สองตัวเห็นไหมครับเรานับมาจากข้างหลังทางขวามือนับหนึ่ง สองใส่จุดครับ สรุปข้อนี้เราก็จะตอบได้ สามสิบเอ็ดจุดห้าหก อ่าคุณครูก็ตอบ ตอบนะครับใส่แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง อ่า สามสิบเอ็ด จุด ห้า หกอ่าเห็นไหมครับ เวลาตอบเราก็ตอบอยู่ในอ่า รูปทศนิยมอ่าไปดูตัวอย่างข้อที่สองกันเลย คงจะเข้าใจแล้วอ่าตัวอย่างข้อที่สอง ทำเหมือนกันเลยนะครับทำยังไงเขียนวิธีทำก่อนครับวิธีทำ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงสองเส้น หลังจากนั้นทำยังไงครับ ลอกโจทย์ลงมาครับหนึ่งร้อยสาม คูณ ศูนย์จุดแปดหนึ่งห้า เที่ยวนี้เด็กๆสังเกตนะครับ ศูนย์จุดแปดหนึ่งห้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สามตำแหน่งแสดงว่าต้อง หนึ่งส่วนพันแน่ๆอ่า ทำยังไงเราก็เขียน หนึ่ง ศูนย์ สาม คูณ ครูจะทำ ศูนย์จุดหนึ่งแปดห้า ให้เป็นจำนวนเต็ม อ่า ด้วยการ เอา หนึ่งส่วนพัน อ่า มาคูณนะครับ ก็จะได้เป็น แปดร้อย สิบห้า ส่วน หนึ่ง พัน เห็นไหมครับ มาแล้ว หลังจากนั้นทำง่าย หลังจากนั้นเด็กๆก็ขีดยาวเลยครับ หนึ่ง ศูนย์ สาม คูณ แปด หนึ่ง ห้า ส่วน หนึ่งพัน จับคูณกันเลยครับ อ่า จับคูณกันเลย คูณยังไง คูณยังไง ก็คูณเหมือนเดิมครับ คูณเหมือนเดิมก็คือ แปด หนึ่ง ห้า คูณ หนึ่ง ศูนย์ สาม ตั้งให้ตรงหลัก อ่า คูณหลักแรกก่อน สาม ห้า เป็น สิบห้า ใส่ ห้า โทษ หนึ่ง สาม หนึ่ง เป็น สาม บวกกับ หนึ่ง ตัวทดเป็น สี่ แปด สาม ยี่สิบ สี่ อ่า เสร็จแล้ว ศูนย์ ครับ หลักที่สองครับ ศูนย์ ห้า ก็ได้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้ ศูนย์ ศูนย์ คูณ แปด ก็ได้ ศูนย์ อ่า ต่อไปหลักที่สามครับ หลักร้อย อ่า คูณได้ ห้า หนึ่ง ก็ได้ หนึ่ง อ่ะ แปด ก็ได้ แปด อ่า เขียนให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ ใส่เครื่องหมายบวกครับ ห้า ไม่มีตัวบวกดึงลงมาครับ ห้า ห้า สี่บวกศูนย์ก็ได้ สี่ <coughs> โทษทีครับ สี่บวกห้าก็ได้ เก้า สองบวกสาม อ่า สองบวกหนึ่งก็ได้ สาม เสร็จแล้วก็ แปด ไม่มีตัวบวกดึงลงมาครับ อ่า เราคูณกันได้ นะครับ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อ่า เราก็มาเขียนไว้ครับ แปดหมื่น สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน อ่า เวลาเราตอบเราก็ตอบอยู่ในรูปของทศนิยมครับ เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ตอบยังไง อ่ะ คุณครูจะบอกวิธีก็คือเอาตัวนี้เขียนไว้ก่อนครับ แปด สาม เก้า สี่ ห้า เด็กๆสังเกตว่าศูนย์กี่ตัว สามตัว ให้นับจากทางขวามือมา สาม ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม ใส่จุดครับ อ่า คำตอบเราก็จะได้ แปดสิบสามจุดเก้าสี่ห้า อ่า ตอบ ตอบเท่าไหร่ครับ อืม ตอบเป็นตัวเลขไทยนะครับ อ่า แปด สามจุด เก้า สี่ ห้า เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วง่ายไหมครับ อ่าง่ายไหม นะครับวันนี้คุณครูมี แบบฝึกให้เด็กๆมาฝึกจำนวน หกข้อ นะครับให้เด็กๆฝึกดูจากตัวอย่างของคุณครูทั้งสองข้อนะครับแล้วก็มา ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งคุณครูนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ